โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ มาผ่าท่อเดินไส้ ใหม่นะครับ ท่อที่ผมผ่า ในคลิปนี้เป็นท่ออ่าเป็นปลายท่อของ Scoopy i นะครับ เอามาใส่กับเจ้าเทน่าเครื่องเวฟก็คือเอามาแปลงใส่นั่นแหละเอาปลายท่อของ Scoopy i มาแปลงใส่ อ่าเทน่าเครื่องเวฟของผมนะครับ ก็คือรถมันมีอาการ อื้อๆอั้นๆนะกับอ่า คือรถมันเป็นลูกห้าเจ็ดด้วยนะมันเป็นลูกห้าเจ็ดแล้วก็ คือต้องการต้องการจะใช้ท่อให้เงียบที่สุดนะครับไม่ต้องการไม่ไม่ต้องการที่จะใส่ท่อดังครับก็เลยจะ ผมก็เลยเอาปลายท่ออ่าปลายท่อ Scoopy i เนี่ยมาแปลงใส่แต่ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าท่อมันอั้นเกินไปนะครับมันอั้นเกินไปมันวิ่งไม่ได้คลิปนี้ก็เลยมาผ่า เพื่อที่จะ ทำให้ท่อเนี่ยมันโล่งขึ้นโดยการจะผ่าเอาแคทออก นะครับ โดยการจะผ่าเอาแคทออกแต่ทีนี้เนี่ย ผ่าแล้ว มันประกอบไม่เหมือนเดิมก็เลยทำทำให้ผมต้องเดินไส้ ใหม่เลยนะมันคือมันมีการเจาะ ผนังห้องของท่อออกด้วยมันก็เลยทำให้ทำกลับไปไม่เหมือนเดิมแต่เราก็จะมาพลิกแพลง ในสูตร ที่เราคิดได้แบบ ไหนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เริ่มจาก ปิด ปิดหัวก่อนปิดหัวก็ เข้ารูนี้ อ่าเข้ารูนี้แล้วก็ มาออก ออกรูนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็นแคทของเดิมมันเป็นแคทใช่ไหมอ่าผมตัดแคททิ้ง แล้วก็ต่อแป๊บ เฉียงขึ้นแบบนี้ปึ๊บ อ่าเพื่อที่จะมาเข้า มาเข้าห้องนี้ มืดนิดนึงนะครับ เข้าห้องนี้โดย โดยท่อมันเฉียงขึ้นไปกระแทก ไอเสียก็จะไปกระแทกผนัง ข้างหลังนะครับไอเสียไปกระแทกข้างหลังอ่าผนังด้านหลังลักษณะแบบนี้ อ่าท่อแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บ อ่าเข้าไปแบบนี้กระแทก ไอเสียเข้าปึ๊บไปกระแทกผนังข้างหลังแล้วก็วน มากระแทกข้างหน้านิดนึง ก่อนที่จะออก ออกรูนี้ พอออกแป๊บรูนี้ปุ๊บ อ่าออกรูนี้ก็มา กระแทกกับฝาจุก จุกปิดท้ายข้างหลังคือมันกระแทกตรงนี้ จุกเดิมจะอยู่ลักษณะแบบนี้ พอมากระแทกจุกปุ๊บ กระแทกจุกเด้ง เด้งไปกระแทกกับผนังตรงนี้ แล้วถึงค่อยมาออกรูนี้ นะ ประมาณนี้ ก็คือพยายามจะทำให้เหมือนท่อเดิม เดิมๆ standard แต่ว่า มันทำยากนิดนึงนะ เพราะว่าเราทะลุ เรา เอาห้องผนังห้องสุดท้ายออกแล้ว แล้วก็ การที่จะทำให้มันกลับไปเหมือน standard เลยเนี่ยมันค่อนข้างยาก ทีนี้เนี่ยไอการที่ทำแบบนี้เนี่ยข้อดีก็คือโล่งขึ้น โล่งขึ้นแน่นอนนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเอา cat ออก cat ที่มันอยู่ข้างในเนี่ย คือมันมองไม่ทะลุแล้วอ่ะ มันตันแล้วนะ ผมก็เลยเอาออก จริงๆอยากจะเอาแค่ cat ออกเฉยๆ ประมาณนี้ แต่มันไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆ พวก หนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี พวกนี้ ที่มันเป็น ที่คอมันเป็น cat อยู่ที่คอท่อเลยนะ มันก็จะเอาออกมันก็จะวิ่งดีกว่าเดิม แต่ว่า ท่อรุ่นเก่าๆ มันก็จะแล้วลักษณะเป็นแบบนี้ หรือรถอ่ารถออโต้ทั่วไปนะ พี ซี เอ็กซ์ Click Scoopy อะไรประมาณนี้ ในใน ท่อตระกูล Honda ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่ะ มันก็จะเหลือแค่สองห้องจากห้องเดิมที่มีสาม หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ ท้ายนี้จะมีอีกห้องคือ ก่อนที่จะมากระแทกฝาฝาด้านหลังจะมีอีกห้องหนึ่ง ห้องตรงนี้ผมเอาออกแล้วนะ จริงๆมันจะต้องมาวนตรงนี้แล้วก็วนเข้าไปข้างใน วนไปข้างหน้าแล้วก็กระแทกออกมาข้างหลังอีก แต่เนี้ยเราก็พยายามให้มัน กระแทกหลายๆ กระแทกหลายๆรอบก็คือ อ่า กระแทกข้างบน บนผนังท่อแล้วก็ มากระแทก จุกข้างหน้าแล้วก็ค่อยย้อนไปออกจุกข้างหลังด้านนี้ ก่อนที่จะออก ไปสู่ชั้นบรรยากาศก็กระแทกฝาก่อน กระแทกฝาปึ้งปึ้งแล้วค่อยออกอีก นะลักษณะแบบนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวอันเนี้ยผมจะต่อให้ยาวขึ้นเพื่อให้มัน เพื่อให้มันไม่ ไม่ออก ง่ายๆให้มันกระแทกก่อนนะประมาณนี้ก็เดี๋ยวทีเนี้ย ก็เหลือแต่เชื่อมปิดอย่างเดียวแล้วก็เชื่อมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปใส่ฟังเสียงกันว่ามันจะ ดังกว่าเดิมมากแค่ไหนจริงๆผมไม่ต้องการดังผมอยากให้มันเงียบเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าผมต้องการเอาแคทออกก็อย่างที่บอกมันมันทำให้ทำให้กลับไปไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ อืมประมาณนี้คิดว่าน่าจะดังกว่าเดิม นิดหน่อย ประมาณนั้นแต่ว่า คือจุกจุกท้ายเนี่ยจุกท้ายเนี่ยผมจะไม่ขยายนะผมจะ เอาจุกรูเท่าเดิมนี่แหละ แต่ทีนี้เดี๋ยวมันจะอั้นหรือไม่อั้นอีกทีนึงค่อยว่ากันถ้ามันอั้นก็ค่อย ทะลวงไส้ออกแล้วก็เชื่อมขยายจุกใหม่ ประมาณนี้อันนี้ทีนี้เอาจุกจุกเดิมก่อนรูเท่าเดิมก่อนนะ รูประมาณ ไม่แน่ใจมัน สิบแปดมิลถึงหรือเปล่า กี่มิลไม่รู้ เดี๋ยวผมวัดแป๊บนึง อ่ะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ ประมาณ สิบแปด สิบแปดมิล นะครับ ก็จะใช้รูเดิมก่อนตรงนี้ สิบแปดมิล แต่ว่าข้างในเนี่ยใช้แป๊บ ใช้แป๊บ ใหญ่กว่าเดิมแล้ว แป๊บจะใหญ่กว่าเดิมนิดนึง แต่ว่า ไม่มากนะ ขนาดแป๊บก็คือ ยี่สิบสี่มิล แป๊บยี่สิบสี่มิลนะ ประมาณนี้ไม่ต้องการให้ใหญ่มาก เพราะว่าถ้าถ้าใช้แป๊บใหญ่มันจะดังมากนะ ก็จะดังมากประมาณนี้ แต่ว่าใหญ่กว่าแป๊บเดิม ใกล้ใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกัน แต่ว่า ห่างกันนิดนึง ห่างกันประมาณมิล มิลสองมิล ของเดิมยี่สิบ ประมาณยี่สิบมิลนะ อันนี้ยี่สิบสี่ โดยประมาณนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเชื่อมแล้วก็เดี๋ยวไปใส่ฟังเสียงกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
อ่ะโอเคมาฟังเสียงกันหน่อย ขี่มาเมื่อกี้โอ้โหโคตรประทับใจทับใจมากเลย ก็เงียบเหมือนท่อเดิม ใกล้เคียงเป๊ะ มีอาการ มีเสียงกระพือนิดนึง แต่ไม่ลั่นเหมือนพวก พี ซี เอ็กซ์ นะ อาจจะเป็นเพราะว่า อ่า เราใช้ไส้ท่อขนาดเล็ก ส่วนที่กระพือดังๆเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะใช้ แป๊บ ยี่สิบแปด มิลขึ้นนะ ไส้ พวก พี ซี เอ็กซ์ ที่เขาผ่ากันนะครับ ที่ช่างสำนัก ดังๆที่เสียตังค์ซื้อกันน่ะ น่าจะใช้ไส้ ยี่สิบแปด มิล สามสิบสอง มิลขึ้นน่ะ ไส้ข้างในนะ จะมีอาการกระพือแต่ของผม อ่ะ เดี๋ยวฟังเลยดีกว่า เงียบมาก ประทับใจมากครับ <laughs> เครื่องดังมาก ได้ยินแต่เสียงเครื่อง เสียงแบบ เสียงเบามากนะ ใกล้เคียงท่อเดิมเลย เอาง่ายๆมันมันคือเสียงท่อเดิมชัดๆเลยนะ คือมันคือเสียงท่อเดิมนั่นแหละ แต่ว่าจะโล่งกว่า ตอนแรกมัน มันบิดไม่ไม่ออกรอบปลาย มันจะอื้อ มันจะมันจะอ้วกออกคาบูเลย เพราะว่า ท่อมันมันอั้น ก็คือ ไอ้แคทมันตันนะ แคทมันตันแล้วทีนี้ มันก็อั้นทีนี้เราผ่าเอาแคทออกก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เชื่อมแบบ ลูกๆเอา double นิดนึง ประมาณนี้แบบเงียบมากเงียบมากนะ ตอนแรกเนี่ยมันเบิ้ลมันเบิ้ลบิดสุดไม่ได้มันมันอ้วกเลยเพราะว่ามันตันท่อมันตันแล้วไอเสียมันตีขึ้นไอดี นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้ได้ยินแต่เสียงขบู
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เสียงก็จะเงียบมากเลยนะครับ เพราะว่า อ่าเสียงเครื่องสวนมาจนไม่ได้ยินเสียงท่อเลย จริงๆแล้วอ่ามันเงียบจริงๆเสียงท่อนะ แล้วก็เสียงโทรศัพท์มันค่อนข้างที่จะรับเสียงรอบข้างได้ดีด้วยนะครับ ก็เสียงประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีครับ